พี่หาซ้อนก่อนได้ไหมกล้องเบี้ยว เข้าเลย หนึ่งสอง ลงสนาม ลงสนาม หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เหลืออีก4 นาที เหลืออีก4 นาทีเหลืออีก4
หนึ่งสองสามสี่ห้ารีดพร้อม
นาที เหลืออีก4 นาที
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เชิญไปครับ พวกเราคณะผู้นำเชียร์สีฟ้า ขออัญเชิญบทเพลงประจำสถาบัน คณะชลประทานวิทยา หนึ่ง สอง สาม สี่
ตอนนี้นะครับคณะสีฟ้าผ่านเกณฑ์8 นาทีแล้วนะครับผ่านเกณฑ์8 นาทีเหลือ2 นาทีสุดท้าย อย่าให้เกินมากกว่านี้นะครับเหลือ2 นาทีสุดท้ายจับช่วงเวลาจบครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเลขพร้อม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พร้อม
สาม หนึ่ง
สอง สาม สี่
หนึ่ง สอง สาม สี่
ห้า หก เจ็ด แปด สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สาม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สี่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ห้า สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
10 วินาทีสุดท้าย
เล็งหน้ากระดาน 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 เล็งหน้ากระดาน
ห้า
เอิญเข้าเลย เอิญ เอิญ
สี่ สาม สอง หนึ่ง จบสวยงามครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคณะสีสีฟ้า อันนี้คณะกรรมการนะครับ